ขอทุบหน่อยสิ ขอทุบหน่อย โอ้โห
พ่อแทนทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังสู้กันอยู่เลยครับแม่
อืม เฮ้เดี๋ยวแม่จะออกไปธุระข้างนอกนิดนึงนะคะ
ครับผม
โอเคไหม เอออย่าซนมากล่ะพ่อลูก
ยอด ต่อย
อุ๊ย แม่ไปแล้วแทน วันนี้ทำอะไรอร่อยๆให้แม่ทานกันดีกว่า รู้ไหม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วาเลนไทน์ด้วย แทนอยากกินอะไรครับ
ไข่กุ้งครับ
ไข่กุ้ง ไข่กุ้งต้องเป็นอาหารอะไรล่ะอย่างนั้นนะ ฮะ
อาหาร ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทำอาหารญี่ปุ่นกันดีกว่า ซูชิไหม
ครับ
งั้นมาทำซูชิกันเลยอ่าเด็กๆครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำซูชิกันดีกว่า พ่อเมฆและไทแทนจะทำซูชิให้กิน เอาละ ไปทำซูชิกันดีกว่า ไป แทนครับ วันนี้เราจะทำอาหารญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราแปลงร่างเป็นคนญี่ปุ่นกันดีกว่า ดีไหมครับ
ดีครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
งั้นแปลงร่าง อ่า เราเป็นคนญี่ปุ่นแล้ว ต้องคารวะก่อน ขอขอกำนับให้ นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้พ่อเมฆเป็นซามูไร แทนเป็นอะไรครับ
นินจา
นินจา เราจะมาสอนเด็กๆทำอาหารญี่ปุ่นกันนะครับ นี่วันนี้พ่อเมฆจะ สอนเด็กๆทำซูชินะครับ ซูชิเนี่ย ความหมายของซูชิคือข้าวผสมน้ำส้มสายชูนะครับ ข้าวนี่ข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับ ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างจากข้าวไทยก็คือ แทนว่าเมล็ดมันสั้นหรือยาวกว่า สั้นกว่านะครับ แล้วเวลาหุงมาแล้วเนี่ยหุงเหมือน ข้าวไทยปกติเลยครับนะใส่น้ำหนึ่งข้อเหมือนกันแต่พอออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ย เมล็ดจะอ้วนๆกลมๆนะครับแล้วนุ่มๆแล้วจะมีความเหนียวเหนียวเออเหนียวถูกต้องเลยลูกนะจะมีความเหนียวนะครับเหมาะกับการปั้นซูชิมากเลยนี่มีข้าวแล้วแล้วก็มีนี่อะไรครับ
สาหร่าย
สาหร่ายสำหรับทำซูชินะครับอ่า จะมีทั้งด้านที่มันเป็นขรุขระแล้วก็เรียบนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้ก็คือเป็นน้ำส้มสายชูอย่างที่บอกไปข้าวผสมน้ำส้มสายชูอันนี้เนี่ยสำเร็จรูปมาแล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากทำเนี่ยจะบอกสูตรให้นะครับจะใช้น้ำส้มสายชูหมักนะครับที่มาจากข้าวนะครับห้าส่วนนะครับอยากทำเองนะแล้วก็ใส่น้ำตาลสี่ส่วนเกลืออีกหนึ่งส่วนแล้วก็ วนวนวนกวนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายทั้งหมดแล้วข้าวจะได้หนึบๆมาอันนี้ใครอยากจะทำน้ำส้มสายชูเองแต่อันนี้ทำสำเร็จรูปมาแล้ว ต่อไปอันนี้คือ
ปูอัด
ปูอัดอ่าปูอัดจะบอกความจริงปูอัด แทนว่ามันจากเนื้อปูปะ
ไม่
เหรอมาจากอะไรทราบไหม ไม่ทราบความจริงปูอัดเนี่ยไม่ได้มาจากเนื้อปูนะครับนะครับมาจากปลานะปลาที่เขาป่นแล้วก็อัดมาเป็นรูปแล้วก็ใส่สีเหมือนเนื้อปูเลยแต่รสชาติก็คล้ายๆนะทำรสชาติเหมือนปูเลยอ่ามาเจอแล้วนี่ของโปรดใครเอ่ยอันนี้ไข่อะไรครับผม
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งแต่ความจริงเนี่ยพ่อเมฆจะบอกให้ไข่กุ้งเนี่ยไม่ได้มาจากไข่กุ้งจริงๆนะเขาเป็นไข่ปลามานะครับไข่ปลาชื่อ
ปลาทุกอันเลย
มาเขาชื่อ flying fish ปลาบิน เป็นปลาบินแล้วก็เนี่ยเอามาทำซูชิได้นะครับอันนี้ อ้าว อันนี้แทนทราบไหมคืออะไรเป็นผลไม้
อะโวคาโด
อะโวคาโดถูกต้องอะโวคาโดเนี่ยเวลาใครจะไปซื้อเนี่ยนี่หน้าตาจริงๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเวลาเลือกเนี่ย ต้องสีต้องเข้มนะครับแล้วก็ให้กดตรงขั้วนะถ้าเกิดขั้วนุ่มเนี่ยแสดงว่าสุกแล้วเนื้อเขาเนี่ยจะมีความมันนะอร่อยมากอะโวคาโดเนี่ยต้นกำเนิดมาจากเม็กซิโกแทนทราบไหมเม็กซิโกเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงทวีปอเมริกาเหนือและธงชาติเขาเนี่ยจะมีนกอยู่ชนิดหนึ่งอยู่ที่ธงชาติด้วยละนกอะไรซะ
นกอินทรี
ใช่นกอินทรีอยู่ที่ธงชาติเม็กซิโกอ่าเด็กๆใครชอบเรื่องธงชาตินะนี่วันหลังเดี๋ยวจะมาดูกันก่อนอันนี้ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอะโวคาโดก็เมื่อกี้ผ่ามาเสร็จทำให้เป็นเส้นยาวๆอ่าแล้วต่อไปที่จะใช้ก็คือ แตงกวาญี่ปุ่นจะเห็นว่าแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยยาวกว่าแตงกวาไทยเยอะเลยนะครับได้มาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่เอาเมล็ดเอาแต่เนื้ออย่างเดียวอร่อยไหมอร่อยนะแตงกวาญี่ปุ่นอ้าวแล้วที่จะใส่เพิ่มเติมความจริงเนี่ยถ้าเกิดมีอะโวคาโดแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ใส่อันนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดจะใส่เพิ่มเติมเพื่อความมันก็ได้นี่เป็นมายองเนสญี่ปุ่น อ่า
ฉันชอบมัน
ชอบใช่อ่าแล้วก็จะมีงาขาวด้วยงาขาวเอาไว้โรยกับข้าวนะครับ
ไม่ เคย
อ่าแล้วก็จะมี
แทนเคยเห็นแต่งาดำเนี่ยแหละ
เอออันนี้งาขาวแล้วก็อันนี้คือโชยุนะครับหรือซอยซอสนั่นเองซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นนะฮะไว้กินกับซูชิ แล้วก็
รู้สึกเคยเจอ
เน่าเคยเจอสิเราใส่ประจำเลยแล้วอันนี้เป็น วาซาบิผงกินได้ไหมวาซาบิเด็กไหวไหม ไม่ไหวนะแต่อันนี้เป็นผงเพราะว่ายังไม่ได้ผสมกับน้ำเอาไว้หลังสุดเลยครับเอาละนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าเริ่มต้น
ไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ดใช่ไหมยังอะสินี่
ก็มันเล็กเล็กติด
เริ่มจาก สาหร่ายนะครับ เราเอาด้านขรุขระไปด้านบนนะครับอ๋อแล้วขาดไม่ได้คืออุปกรณ์เขาเรียกว่าเสื่อไม้ไผ่นี่หาซื้อได้ทั่วไป
ต้องทำ มันทำยังไง
อ้าวเดี๋ยวรอบแรกคุณพ่อไม่ทำให้ดูก่อนดีไหมอ้าวมาเดี๋ยวแทนดูนะครับ
อ่ะตัว F
อ่าเดี๋ยวมาวางก่อนมาวางก่อนนะมาดูนะ เอาละเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันแล้วนะครับก่อนอื่นเราเตรียมพร้อมข้าวต้องพร้อมก่อนข้าวเมื่อกี้จำได้ไหมซูชิคืออะไรข้าวผสมน้ำส้มสายชูเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพ่อเมฆจะ นี่นำข้าวมานี่ข้าวที่หุงสดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับนี่ตักลงไปเลยเพราะว่า ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ในระหว่าง
เยอะเกินไปก็ไม่
ในระหว่างพ่อเมฆกำลัง ผสมข้าวกับน้ำส้มสายชูเนี่ยขอเล่านิทานให้ไทแทนและเด็กๆฟังด้วยดีกว่านะมาดูกันเลยมาทำด้วยกันนะต้องคลุกไปคลุกมา
<laughs>
นี่มีตัวละครของเราก็คือตัวแรกก็คือ เจ้าปูนี่
อ่ะ
ปูนะแล้วก็จะมีตัวละครตัวต่อไปก็คืออะโวคาโดและก็เจ้าแตงกวานะครับสามคนเนี่ยมาจากคนละที่กันหมดเลย แตงกวาเนี่ยเขาบอกว่าเขามาจากที่ญี่ปุ่นโอ้ยหนาวจังเลยหนาวจังเลยญี่ปุ่นหนาวหนาวมาจากหนาวจังเลยส่วนอะโวคาโดเนี่ยคุณอะโวคาโดเนี่ยมาจากประเทศอะไรนะแทนจำได้ไหม
เออเม็กซิโก
เออมาจากเม็กซิโกเขาบอกเขาก็มาจากภูเขาของเม็กซิโกหนาวเหมือนกันหนาวเหมือนกันไอ้คุณครับทำ ทำไปกินไปอย่าพึ่งครับใจเย็นๆอดใจหน่อยนะครับอ้าวแล้วต่อไปคุณปูอัด คุณปูอัดถ้าเกิดคุณปูจริงๆเขามาจาก阿拉สก้าแต่เขาบอกคุณปูอัดตัวนี้มาจากตู้เย็น มาจากตู้เย็นก็หนาวเหมือนกันมาจากช่องฟรีซเลยนะครับบอกต่างคนเนี่ยมาจากคนละที่แล้วก็หนาวกันหมดเลย นี่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะเขาก็เลยบอกว่า คุณอะโวคาโดบอกว่านี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาอยู่ใกล้ๆกันดีกว่าใช่ไหมถ้าเกิดใครหนาวเนี่ยให้มาอยู่ใกล้ๆกันกอดกันอ่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณปูอัดเหลือไปเห็นอุ้ยตรงนั้นมีเสื่อที่เป็นสาหร่ายแล้วมีข้าวอุ่นๆอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามากอดกันกลมแล้วก็ไปอยู่ใต้ ผ้าห่มสาหร่ายกันดีกว่านี่ทั้งหมดก็กอดกันกลมแล้วก็อยู่ใต้ผ้าห่มสาหร่ายพร้อมข้าวอุ่นๆ แล้วก็รวมตัวกันเป็นซูชิของเราในวันนี้เอาละนิทานเรื่องนี้จบแล้วนะครับ ข้าวก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะฮะ